การเมืองในไนจีเรียนั้นผ่านมาหลายยุคหลายสมัยสิ่งหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมในการปฏิบัติ ของการเมืองในไนจีเรียก็คือว่าส่วนใหญ่ประธานาธิบดีเนี่ย จะเป็นอดีตนายทหารซึ่งถอดเครื่องแบบออกมาเกษียณอายุราชการแล้วแล้วก็ลงสมัครรับเลือกตั้ง นี่คือโอเลสกุลโอบาซันโจโอเลสกุลโอบาซันโจเนี่ยเคยเป็นผู้นำซึ่งทำการรัฐประหารแล้วก็เป็นประมุขของประเทศในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า สาม ปี หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเกษียณเขาลงเล่นการเมืองตอนที่เขาอายุมากแล้วเนี่ยเป็นประธานาธิบดีอีก แปด ปีระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึง สองพันเจ็ด นี่คือโอเลสกุลโอบาซันโจ คราวนี้ผมบอกว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีเพราะว่าไม่ใช่แค่โอเลสกุลโอบาซันโจที่ทำอย่างนี้สำเร็จ คนที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งที่เพิ่งชนะกุดลักจอนาธานได้เนี่ยนะฮะกุดลักจอนาธานเนี่ยไม่ได้เป็นอดีตนายทหารเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ชนะการเลือกตั้งมาแต่ว่ากุดลักจอนาธานเนี่ยแพ้กับคนนี้และคนนี้ที่เข้ามาเนี่ยก็มีพื้นเพของการทำงานคล้ายๆกับโอเลเซกุนโอบาซันโจ คนที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งเข้ามามีชื่อว่า Muhammadu Buhari นะฮะบูฮารีนั้นเคยเป็นผู้นำกองทัพและทำรัฐประหารทำได้สำเร็จแล้วก็เป็นของเป็นประมุขของประเทศในปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าแปดห้า อยู่ สอง ปีตอนนั้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเกษียณเขาก็ถอดเครื่องแบบเขาก็เล่นการเมืองแต่เขาเล่นการเมืองเนี่ยเขาลงเลือกตั้งมาถึงสามครั้งแล้วก็พ่ายแพ้ทั้งสามครั้ง ในปี ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้เขาชนะ นะครับเขาชนะด้วยคะแนนเสียง สิบห้าจุดสี่ ล้านต่อ สิบสามจุดสาม ล้านภาพลักษณ์ของเขาคือเขาเป็นนักปราบคอร์รัปชันแต่ว่าในขณะเดียวกันภาพลักษณ์ของเขาในสังในสายตาขององค์กรประชาสังคมโลกก็คือว่าเขาพร้อมที่จะละเมิด สิทธิเสรีภาพของประชาชนในหลายๆด้านรวมทั้งการสั่งจำคุก คู่ต่อสู้ทางการเมืองซึ่งเขาถูกกล่าวหาว่าเคยทำในช่วงที่เขาเป็นผู้นำประเทศแล้วในรอบแรกในปี แปดสาม ถึง แปดห้า นี่คือการเมืองไนจีเรียณเวลานี้ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำสิ่งหนึ่งที่แน่ๆปราบกบฏโบโกฮารามซึ่งเป็นวาระใหญ่อันดับหนึ่งของชาติไม่ได้สักที และผู้นำคนใหม่ก็คงจะปราบไม่ได้ กองทัพไนจีเรียในยุคปัจจุบันไม่มีศักยภาพที่ทำสิ่งนี้ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวไนจีเรียเรียกร้อง พรรค All Progressive Congress Party นะครับเป็นชื่อพรรค เอ พี ซี เนี่ย เอ พี ซี เนี่ยเป็นพรรคของ บูฮารีแล้วเข้ามาด้วย mandate หรือการรับมอบหมายจากประชาชนให้ปราบ ยาเสพติดปราบทุจริตคอร์รัปชันลดปัญหาอาชญากรรมในประเทศ นี่คือสิ่งที่กู๊ดลักจานาธานถูกมองว่าทำไม่สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าได้มีการโอนถ่ายอำนาจอย่างอย่างที่ไม่มีการใช้กำลังมาเป็นระยะหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมใหม่นี้ก็คือว่าทหารในไนจีเรียนั้นไม่ใช้วิธีการยึดอำนาจอย่างโจ๋งครึ่มตรงไปตรงมาแล้วแต่ว่า ใช้หีบบัตรเลือกตั้งใช้คูหาการของการเลือกตั้ง เพื่อเข้าสู่อำนาจนะครับแล้วก็ให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนี่คือการเมืองไนจีเรีย